ลูกเขยมังกรบทที่ 183 ยักยอกเงินการผลิต ไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่งพี่จะดุอะไรนักหนา หวังยุนหน้ายู่ปากออกมาอย่างไม่พอใจ แต่ภายในใจนั้นกลับมีความอยากรู้ถึงสถานะของเฉินเฟิงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เฉินเฟิงไม่พูดเซี่ยห้าวก็ยิ่งมีความอยากรู้ถึงที่มาของรถเคอนิกเซ็กเพิ่มมากขึ้นเขาไม่ได้โง่เหมือนหลินหลันที่จะคิดว่ารถคันนี้เป็นรถที่เฉินเฟิงเช่ามา มีปัญญาซื้อรถราคา 20 กว่าล้านได้ จะไปขาดเงินสำหรับเช่ารถพวกนั้นได้ยังไง ดังนั้นรถคันนี้เฉินเฟิงจะต้องเป็นคนซื้อมาแน่ๆ แต่ประเด็นสำคัญนั่นก็คือเฉินเฟิงเอาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหน เซี่ยเมิ่งเหยาเธอหรือเปล่า เซี่ยห้าวมองไปทางเซี่ยเมิ่งเหยาอย่างดุดัน อะไรคือฉันหรือเปล่า เซี่ยเมิ่งเหยางงงวยออกมา เธอเอาเงินให้ไอ้เศษสวะคนนี้ไปเพื่อให้ไอ้เศษสวะคนนี้ไปซื้อรถมาใช่ไหม เซี่ยห้าวเอ่ยถามออกมาด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด เซี่ยเมิ่งเหยาที่ถูกทำให้ไม่พอใจจนหัวเราะออกมา เซี่ยห้าวนายคิดว่าฉันมีเงินให้เฉินเฟิงมากมายขนาดนั้นหรือไง เฉินเฟิง หลังจากที่ได้ยินชื่อนี้แล้วหวังยุนน่าที่ยืนอยู่ข้างกันนั้นเองก็ได้แสดงอาการตื่นตกใจขึ้นมาอย่างมาก ให้ตายยังไงเธอก็นึกไม่ถึงเลยว่าเด็กหนุ่มที่ขับรถหรูผู้นี้จะเป็นเฉินเฟิงไปได้ เฉินเฟิงลูกเขยเศษสวะแห่งตระกูลเซี่ยที่มีชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั่ว ตั้งแต่เข้ามาที่บริษัทชื่อของเฉินเฟิงในทุกๆวันหวังยุนน่าจะต้องได้ยินชื่อนี้เป็นร้อยเป็นพันครั้งเห็นจะได้ เซี่ยห้าวเกลียดชังเฉินเฟิงจนแทบจะเป็นจะตายเสียให้ได้ คนในตระกูลเซี่ยคนอื่นๆเอ่ยถึงเฉินเฟิงขึ้นมา ก็จะต่อว่ากันออกมาไม่หยุด นี่จึงทำให้หวังยุนน่าเข้าใจมาโดยตลอดว่าเฉินเฟิงจะเป็นพวกเศษสวะไร้ความสามารถเกินเยียวยาเหมือนพวกโคลนที่เกาะกำแพงไม่ได้จำพวกนั้น ดังนั้นแล้วตอนที่เฉินเฟิงลงมาจากรถเคอนิกเซ็กนั้นเธอจึงไม่คิดมาก่อนเลยว่าเฉินเฟิงนั้นจะเป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านผู้หญิงแห่งตระกูลเซี่ยผู้นั้นได้ เพราะเธอคิดว่าลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิงมาก็คงไม่มีปัญญามาขับรถที่สุดยอดขนาดนี้ได้หรอก แต่ดันกลับกลายเป็นว่าเฉินเฟิงขับมาเสียได้ มิน่าเซี่ยห้าวถึงได้อับอายจนกลายเป็นการโมโหออกมาแบบนี้ไปได้ เป็นไปได้ว่าเซี่ยห้าวเองก็ไม่รู้เช่นกัน ว่าจู่ๆเฉินเฟิงจะซื้อรถแบบนี้มาละมั้ง หวังยุนน่าเข้าใจเรื่องทั้งหมดขึ้นมาทันที เธอไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นแต่บริษัทมีไง เซี่ยห้าวหรี่ตาลงเห็นคนมากมายล้อมอยู่ตรงหน้าประตูบริษัทมากขึ้นเรื่อยๆจึงได้เอ่ยอย่างดุดันออกไป เซี่ยห้าวนายหมายความว่าอะไร ใบหน้าสวยของเซี่ยเมิ่งเหยาเยือกเย็นขึ้นมา ฉันหมายความว่าอะไรเธอโง่หรือไง เซี่ยห้าวยิ้มเย็นออกมาเล็กน้อย จากนั้นก็ชี้หน้าเอ่ยไปทางเฉินเฟิง เซี่ยเมิ่งเหยาอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่ารถของไอ้เศษสวะคันนี้เป็นรถที่เธอยักยอกเงินการผลิตของบริษัทไปซื้อมา เซี่ยห้าวนายยังมีสมองอยู่อีกหรือเปล่า เซี่ยเมิ่งเหยาโกรธจนไม่สามารถยั้งอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ได้ เงินทุนในส่วนการผลิตของบริษัท การที่จะเอามาในแต่ละครั้งล้วนต้องมีการเซ็นชื่อลงนามของคุณปู่ทุกครั้ง อย่าเอาคุณปู่มาเป็นโล่กำบังหน่อยเลย คำพูดของเซี่ยเมิ่งเหยายังไม่ทันได้พูดออกมาจนจบก็ได้ถูกเซี่ยห้าวขัดขึ้นมาอย่างเย็นชา โปรเจกต์ยู่ฉอวนซานก็เป็นเธอที่เป็นคนรับผิดชอบมาโดยตลอด ถ้าเธอคิดจะโกงเงินไปมันก็ทำได้อย่างง่ายดายคุณปู่ก็ไม่ได้เป็นเทพเซียนเสียหน่อย ท่านจะไปรู้เสียทุกเรื่องได้ยังไง เซี่ยห้าวแค่นเสียงเย็นออกมาความจริงแล้วภายในใจของเขาเองก็รู้ดีว่าความเป็นไปได้ที่เซี่ยเมิ่งเหยาจะยักยอกเงินการผลิตของบริษัทไปให้เฉินเฟิงซื้อรถมันน้อยมาก แต่ในเวลานี้เขาจำต้องโยนโถขี้นี้ไปยังเซี่ยเมิ่งเหยาให้ได้ เพราะถ้าเซี่ยเมิ่งเหยามีความผิดติดตัว เมื่อเธอไปรายงานเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหลายต่างๆเหล่านั้นกับเซี่ยหยุนเสง เซี่ยหยุนเสงก็จะไม่มีทางเชื่อเธออย่างสนิทใจแน่ เมื่อถึงตอนนั้นเขาและเซี่ยเมิ่งเหยาที่ต่างมีความเห็นของตัวเองที่แตกแยกกัน เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่เซี่ยหยุนเสงอยู่ข้างเดียวกับเขา หวังยุนน่าเองมองออกทันทีเลยว่าเซี่ยห้าวนั้นกำลังตั้งโทษให้กับคนอื่น เธอฉลาดดังนั้นแล้วจึงมองออกได้ทันทีว่าเซี่ยห้าวกำลังปูทางให้กับการซักถามของเซี่ยหยุนเสงเรื่องที่เขาแต่งตั้งตนเป็นรองประธานบริษัท ดังนั้นเธอจึงได้รีบเอ่ยปากพูดออกไปทันที เซี่ยเมิ่งเหยาฉันบอกกับเธอตามตรงเลยว่าสาเหตุที่พี่ห้าวมอบหมายให้ฉันมาทำหน้าที่เป็นรองประธานนี้ ก็เพื่อสืบเรื่องการยักยอกเงินการผลิตของเธอยังไงล่ะ ถ้าเธอฉลาดพอก็ให้สารภาพออกมาให้หมด อย่ารอให้ฉันต้องสืบหาจนเจอแล้วค่อยมาสารภาพอีกที ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วคงมองหน้าทุกคนไม่ติดแน่ เหลวไหล ทั้งๆที่ความจริงเรื่องที่เซี่ยห้าวมอบหมายให้เธอทำนั้นมันเป็นความคิดส่วนตัวของเขาล้วนๆ เซี่ยเมิ่งเหยากัดฟันแค้นพูดออกไป เธอรู้ได้ทันทีเลยว่าเซี่ยห้าวกับหวังยุนน่ากำลังคิดที่จะโยนโถขี้เรื่องการยักยอกเงินส่วนกลางมาให้เธอต่อหน้าคนของบริษัทมากมาย แต่ปากเดียวของเธอจะไปเถียงสู้สองปากของพวกเขาได้ยังไง เหลวไหล หวังยุนน่ายกยิ้มเหยียดหยันออกมา พร้อมทั้งเอ่ยออกมาว่า รอให้ฉันได้หลักฐานมาก่อนเถอะ เธอก็จะได้รู้ว่าฉันไม่ได้กำลังพูดเหลวไหลเลย เห็นท่าทางมั่นอกมั่นใจนั้นของหวังยูน่าแล้ว พนักงานหลายคนที่กำลังล้อมหน้าประตูก็เริ่มกระซิบกระซาบกันขึ้นมาทันที ดูเหมือนนะว่าประธานเซี่ยจะยักยอกเงินการผลิตของบริษัทไปให้สามีสวะคนนั้นของเธอซื้อรถจริงๆแน่เลย ไม่ใช่แค่ดูเหมือนแต่มันต้องใช่แน่ๆ สามีของเธอก็แค่คนขับรถส่งของคนหนึ่ง เธอเองก็ใช่ว่าจะไม่รู้นี่ว่าคนขับรถส่งของคนหนึ่งคิดจะซื้อรถหรูราคา20 กว่าล้านได้ นอกจากการโกงเงินแล้วยังมีวิธีอื่นอีกหรือไง เธอไม่คิดเลยว่าประธานเซี่ยจะเป็นอย่างนี้ ในวันปกติก็เห็นว่าเธอดูซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาอยู่นะ ซื่อสัตย์ ทั้งหมดนั้นมันเป็นแค่การแสดงให้ทุกคนเห็นเท่านั้นแหละ ประธานเซี่ยเองก็ไร้สมองเกินไปไหม ยักยอกเงินคุณก็ยักยอกไปสิแต่ยังจะมาทำใฝ่สูงซื้อรถหรู20 กว่าล้านให้กับเศษสวะไร้ประโยชน์ผู้นี้อีก พอซื้อเสร็จก็หมดตัวแล้วละมั้ง กลุ่มคนพวกนั้นต่างคนต่างพูดกันออกมาหลากหลายความคิด แทบจะคิดตัดสินปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องนี้กันอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะกันเลยทีเดียว แววตาของเฉินเฟิงทะมึนออกมาเล็กน้อย เขายังไม่คิดบัญชีกับเซี่ยห้าวที่ขายโปรเจกต์ยู่ฉอวนซานในราคาถูกอย่างนั้นเลย แต่เซี่ยห้าวกลับมาสร้างเรื่องใส่ร้ายกันก่อนเสียได้ ใส่ร้ายเซี่ยเมิ่งเหยาอย่างไม่ละอายใจอย่างนี้ ทำเป็นว่าเขาไม่มีตัวตนอยู่ตรงนี้ด้วยละมั้ง เซี่ยเมิ่งเหยาทางที่ดีเธอรีบสารภาพมาเสียเถอะ ว่าตกลงเธอยักยอกเงินของบริษัทไปเท่าไหร่ ถ้ารอให้ถึงวันที่หยุนน่าสืบหาออกมาได้ แล้วมาสารภาพทีหลังมันคงจะสายไปแล้ว เซี่ยห้าวเอ่ยข่มขู่ออกมาอย่างเย็นชา เขาหมายมั่นแล้วว่าไม่ว่าเซี่ยเมิ่งเหยาจะยักยอกเงินหรือไม่อย่างไร เขาก็สามารถติดสินบนฝ่ายการเงิน เพื่อให้ฝ่ายการเงินปลอมแปลงบัญชีการยักยอกเงินของเซี่ยเมิ่งเหยาออกมาได้ เซี่ยห้าวฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายฉันไม่เคยยักยอกเงินการผลิตของบริษัทไปเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว ถ้านายอยากจะสืบหาก็หาไป เซี่ยเมิ่งเหยากัดฟันแน่นแล้วเอ่ยออกไป หลังจากเอ่ยจบเธอก็ไม่ได้สนใจว่าเซี่ยห้าวจะเชื่อหรือไม่ จากนั้นก็เตรียมที่จะเดินเข้าบริษัทไปเอาของของตัวเองทันที หยุด หวังยุนน่าฉุดร่างเซี่ยเมิ่งเหยาเอาไว้ พร้อมทั้งเอ่ยเยาะเสียงเย็นออกไป คิดจะไป ถามความเห็นฉันแล้วหรือยัง ปล่อย เซี่ยเมิ่งเหยาโกรธจนยั้งอารมณ์ไว้ไม่ได้ ถ้าฉันไม่ปล่อยล่ะ หวังยุนน่ามองเซี่ยเมิ่งเหยาอย่างท้าทาย ในตอนที่เซี่ยห้าวไม่อยู่ข้างเธอ เธอยังกล้าตบเซี่ยเมิ่งเหยาเลย และยิ่งตอนนี้เซี่ยห้าวอยู่ข้างเธอด้วยแล้ว เธอก็ยิ่งไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว ถ้าเซี่ยเมิ่งเหยาไม่ยอมรับเธอก็จะตบจนเซี่ยเมิ่งเหยาต้องยอมรับออกมา ส่วนเฉินเฟิงนั้นก็แค่เศษสวะไร้ค่าคนหนึ่งมีอะไรให้เธอต้องกลัวกัน พียะ เซี่ยเมิ่งเหยาที่กำลังไม่พอใจสุดๆก็ได้ฟาดหลังมือลงไปบนใบหน้าของหวังยุนน่าทันที ตบนี้ได้ทำเอาหวังยุนน่าสติหลุดไปทันที นานกว่าเธอจะเรียกสติกลับมาได้ นางแพทย์สยาแกอยากตายหรือไง หลังจากที่ได้สติกลับมาได้แล้วนั้น ดวงตาของหวังยุนน่าก็แดงก่ำออกมาทันที พร้อมทั้งกระโจนไปทางเซี่ยเมิ่งเหยาด้วยท่าทางแยกเขี้ยวยิงฟัน ในตอนนั้นเองได้มีมือใหญ่ข้างหนึ่งเข้ามาจับเอาไว้จากทางด้านหลัง ลองแตะต้องเธอแม้แต่ปลายนิ้วดูสิ น้ำเสียงเฉินเฟิงฟังดูเย็นชาออกมา นึกไม่ถึงว่าหวังยุนน่าจะกล้าแตะต้องเซี่ยเมิ่งเหยาต่อหน้าเขาได้ นี่มันเป็นการไม่เห็นหัวเขาแค่ไหนกัน ไอ้เศษสวะแกอยากตายหรือไง หวังยุนน่าตวาดร้องเสียงแหลมออกไป ไอ้เศษสวะไร้ค่าอย่างเฉินเฟิงผู้นี้ มันมีสิทธิ์อะไรมาแตะต้องเธอ ปล่อยยุนน่า เซี่ยห้าวเองก็ได้ก้าวออกมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ เพราะถึงยังไงหวังยุนน่าก็เหมือนเป็นผู้หญิงของเขาไกลๆเหมือนกัน ถ้าเขาต้องมายืนดูหวังยุนน่าโดนตบต่อหน้าต่อตาในขณะที่เขายืนดูอยู่เฉยๆอย่างนี้ แล้วเขาจะดูกลายเป็นผู้ชายยังไงกัน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ